สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้ก็ จริงๆแล้วเนี่ยผมตั้งใจที่จะซื้อไอตัว เขาเรียกว่าเต็นท์ครอบท้ายรถนะครับเต็นท์ครอบท้ายรถมันก็จะเป็น เหมือนเต็นท์นะครับเหมือนคุณเปิดประตูรถขึ้นมานะครับประตูรถเก๋งประตูรถ suv ประตูรถ MPV นะครับเปิดขึ้นไปเนาะแล้วในกรณีนี้คุณจะนอนในรถนะครับเปิดฝานอนในรถได้เลยนะครับมันเป็นแบบนี้นะ ยี่ห้อมันคือ ลาดูต้าครับผม ผมไม่รู้ผมอ่านออกหรือเปล่า <laughs> ลาดูต้านะครับก็ ผมได้มา 1,700 บาทนะครับรวมส่งนะรวมส่งแต่ว่ามันจะมีอีกกรณีหนึ่งนะครับ ยี่ห้อเดียวกันเลยยี่ห้อเดียวกันแบบเดียวกันนะครับทุกอย่างเหมือนกันหมดแต่ว่าสั่งจากจีนมันจะราคามันอยู่ประมาณ 1,300 นะครับอันนี้ผมส่งจากไทยนะส่งจากไทยก็ใช้เวลา2วันเองส่วนท่านใดที่อยากซื้อจากจีนนะครับราคามันถูกดีก็มันจะใช้เวลาเดินทางนะครับจากจีนถึงไทยก็ กว่าจะได้รับก็ประมาณ10วันก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับว่ารอได้ไหมถ้ารอได้มันจะประมาณ 1,300 ซื้อจากจีนนะครับถ้ารอไม่ได้เหมือนผมก็จะประมาณ 1,700 ส่งจากไทยนะครับผมถามว่าซื้อที่ไหนเข้า Shopee นะครับพิมพ์คำว่า เต็นท์ครอบฝาท้ายรถนะครับเดี๋ยวคุณก็เจอนะเดี๋ยวผมขึ้นให้ด้านล่างตรงนี้นะครับผมทีนี้เดี๋ยวลองมาแกะดูนะครับตัวนี้มันจะเป็น เขามีอันนี้มาให้ด้วยเขามีถุงมาให้ด้วยดีๆครับ เนี่ย เป็นถุงก่อนเลยอันดับแรกนะครับ เป็นถุงก่อนเลยโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับตัวถุงก็เป็นผ้ากันน้ำเหมือนกันนะครับเนี่ยนะ ก็โอเคนะก็โอเคนะครับ ด้านในผ้าก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เหมือนผ้าวิดาลิโดเลยครับเนี่ย เหมือนผ้าวิดาลิโดเลย การปักเย็บ เห็นไหมการปักเย็บครับผม ก็ผมถือว่ากลางๆนะครับกลางๆกลางๆไม่ดีแล้วก็ไม่แย่นะไม่ดีไม่แย่ นะครับมีตาโขงตาข่ายมีตาขอเนี่ยเอาไว้เกี่ยวตรงล้อนะครับผมแล้วก็อะไรอีกอะ เดี๋ยวผมดูว่าเขาซีลตะเข็บมาให้หรือเปล่านะครับ ดีเลยคุณผู้ชมบางมุมเขาก็ซีลตะเข็บมาให้นะครับแบบนี้นะ ก็ถือว่าโอเคครับผมไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่นะส่วนโลโก้ด้านล่างก็จะตัวนี้เนาะนี่ นะครับลาดูต้า ผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะลาดูต้าก็จะมีเย็บขอบตัวด้านล่างนะครับเนี่ยแบบนี้นะ นี่ ถือว่าโอเคครับเก็บงานได้ดีเก็บงานได้ดีนะ ก็สมราคาที่จ่ายไปนะครับ 1,700 นะโอเคเลย ภายในตัวผ้าเต็นท์นะครับคุณผู้ชมมีคู่มือการกางมาให้ด้วยดีๆ นี่ฮะ มีคู่มือการกางมาให้ด้วย ว่ะผมว่ามันเจ๋งดีว่ะ นะครับ นะไม่รู้ภาษาก็เขามีอันนี้บอกเลยนะเป็นภาพให้ดูเลยครับผมดีนะแล้วก็จะมี อุปกรณ์อีกถุงหนึ่งนะครับ ในถุงนี้ผมว่าให้เดานะ น่าจะเป็นสมอบกกับเชือกเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง นะครับใช่ด้วยสมอบกนะครับ สมอบกแบบไม่ใช่สมอบกนะครับยังไงคุณก็ได้เปลี่ยนอยู่ดีนะตัวนี้ผมกล้าพูดเลยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นเชือก2เส้นแน่นอนว่าเป็นเชือก2เส้น นะครับพร้อมตัว stopper นะครับผมโอเคทั้งชุดก็แบบนี้นะฮะคุณผู้ชม ผมลืมบอกไปเนาะว่ามันจะมีอีกชุดหนึ่งนะครับที่มันมีเสามาให้ด้วยนะก็ราคามันก็จะบวกเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับแต่ว่า ชุดที่ผมซื้อเนี่ยไม่มีเสาให้เพราะว่าผมมีเสาอยู่แล้วผมก็เลยซื้อแต่ตัวเต็นท์มันมาเดี๋ยวลองไปคุมหลังรถจริงๆดูว่าเป็นยังไงนะครับไปลองกันครับ คุณผู้ชมมาลองดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม อยู่ในถุงเรียบร้อยนะครับ ดีนะถุงมันใหญ่นะคุณผู้ชมแบบว่าเวลาเก็บง่ายนะครับยัดเข้าไปเลยแบบนี้ถุงมันก็เลยพองแบบนี้เห็นไหม นะครับดีนะถุงใหญ่ๆไว้แบบนี้ดีมันยัดง่ายนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับด้านล่างด้านไหนตรงที่มีโลโก้นะฮะ ตรงกลางนะครับ ตรงกลางตรงนี้นะฮะ กางมือออกกว้างๆนะครับแล้วก็ครอบกับฝาท้ายประตู ถ้าแบบนี้เสร็จแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ด้านข้างทั้งสองด้านมันจะมีตะขอเกี่ยวนะครับ ตะขอแบบนี้นะครับคุณผู้ชมก็เอาไว้เกี่ยวกับล้อรถ แบบนี้ ประมาณนี้เสร็จแล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งครับอีกด้านหนึ่งก็เป็นตะขอเหมือนกันนะครับสองอันนะ นี่ก็เกี่ยวกับล้อรถเหมือนกัน ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับผม คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าด้านล่างก็จะมีตะขออีก3ตัวนะครับ คุณผู้ชมก็เกี่ยวเลยนะครับด้านล่างจะเกี่ยวที่ไหนก็ตามสบายนะครับอาจจะเกี่ยวตรงที่แบบว่าตรงไว้ยางสำรองรถอะไรประมาณนี้ก็เกี่ยวไปเลยนะครับผมจะเกี่ยวประมาณนี้นะ ผมจะเกี่ยวกับฝาท้ายรถ นะครับ โอเคเดี๋ยวลองเปิดดูนะว่าเป็นยังไง นะครับ ก็จะเป็นซิปธรรมดาเนาะนี่ฮะ ทั้งสองด้าน นี่ ประมาณนี้ครับผม เห็นไหมประมาณนี้ครับคุณผู้ชมนี่ เห็นไหมครับด้านในก็จะเป็นมุ้งนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น terrace สามารถทำเป็น terrace ได้ เฮ้ยผมถือว่าโอเคนะ เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยด้านบนจะมีหัวให้เกี่ยวอีกนะครับคุณผู้ชมแต่คุณผู้ชมเองก็ต้องหาเชือก มาใช้เองนะครับผมจะเกี่ยวกับตรงนี้นะเนี่ยให้มันดึงอยู่แบบนี้นะ ไม่ให้มันไปไหนนั่นเองนะครับเพิ่มความแข็งแรงเนาะเวลาลมมันพัดอะไรแบบนี้มันจะไม่กระพือนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับมันสามารถทำออกมาเป็น terrace ได้แบบนี้ฮะประมาณนี้นะ นี่ครับ ถามว่ามันกันฝนได้ไหมผมว่ามันก็กันไม่ค่อยได้หรอกครับแต่ว่า ในกรณีที่แบบกันละอองฝนอะไรแบบนี้น่าจะได้อยู่นะฮะสมมุติว่าถ้าเราไม่ต้องการเทเลสนะครับเราสามารถม้วนเก็บได้นี่ม้วนแบบนี้ฮะ ง่ายๆ โอเคเห็นไหมครับ <coughs> เรียบร้อยครับคุณผู้ชมง่ายๆ นะครับตรงนี้ก็เป็นมุ้งทอถี่เลยนะฮะ ความหนาของมุ้งโอเคนะครับ ไม่หนาจนเกินไปแล้วก็ไม่บางจนเกินไปกำลังดีนะ แล้วก็มีซิปนะครับ ซิปสามารถรูดได้ยาวเลยนี่ฮะ สามารถเปิดออกได้แบบนี้ นะครับ แต่จริงๆก็แนะนำว่า ให้ปิดไว้ดีกว่าเนาะกันมาลงกันแมลงนะครับ มาดูรายละเอียดของตัวซิปกันบ้างนะครับค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็มีเย็บขอบอย่างดีนะ ตัวรูดนะครับตัวรูดนะตัวซิปตัวรูดจะมีทั้งด้านนอกและด้านในนะครับในกรณีนี้คนอยากจะ แบบปวดท้องเข้าห้องน้ำกลางคืนอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถรูดจากด้านในเข้าไปได้นะครับผมเวลาฝนตกมันก็เหมือนเป็นหลังคาเลยครับคุณผู้ชมนะฮะ สามารถผมว่าสามารถเปิดนะครับเปิดนอนได้เลยนะง่ายๆสบายๆเดี๋ยวผมลองขึ้นไปดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะมันจะขึ้นยากลำบากหรือเปล่านะครับ ผมว่าก็ไม่น่าจะยากเนาะ โอ้โห อย่างชิลเลยครับ โอ้โหเปิดฝาท้ายนั่งเล่นยังได้เลยคุณผู้ชม เนี่ย โอ้ดีอ่ะ <laughs> เจ๋งเจ๋งเจ๋ง คุณผู้ชมครับตอนนี้พี่ๆเขาตัดหญ้าอยู่นะครับผมไม่รู้ว่าเสียงมันเข้าหรือเปล่านะถ้าเข้าขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเชือกนะครับ ที่ผมบอกไป2เส้นไม่ใช่นะครับเขามีให้ทั้งหมด4เส้นนะ พอแกะดูจริงๆถึงรู้ว่ามี4เส้นนะครับครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมย้ายสถานที่นะครับเนื่องจากพี่เขาตัดหญ้าอยู่ผมกลัวว่าเวลาตัดหญ้าพวกเศษอะไรมันจะกระเด็นโดนรถผมเนาะผมก็เลยย้ายดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวมาลองตั้งเสากันดูว่าเป็นยังไงนะครับผมไป อย่างที่บอกนะครับตัวเสาต้องซื้อแยกนะครับผม ไม่มีให้มานะครับ ประมาณนี้ โอเคเหลืออีกเสาหนึ่งฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ถือว่าโอเคครับผมนั่งได้คนสองคนนะ แต่ว่ามันคงกันฝนกันอะไรไม่ได้หรอกครับ เพราะว่ามันเล็กนะครับ โดนฝนสาดมันก็เรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่ากันแดดได้ก็ในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค สมมติว่าอยากนั่งเล่นจริงๆนะครับ อยากเอามุ้งขึ้นไปก็สามารถทำได้ ม้วนเก็บไว้ด้านบนแบบนี้นะครับ เหมือนกับเก็บไอตัว เหมือนกับเก็บตัวนี้เลยนะครับ ตัว flysheet ตัวนี้เลย ม้วนขึ้นไป ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม ม้วนขึ้นไปเก็บประมาณนี้เนาะ แต่ผมว่ากันแมลงไว้ดีกว่านะครับ ไม่ต้องเก็บแบบนี้หรอกเนาะ ตรงนี้มันจะซีลตะเข็บนะครับ ถ้าดูดีๆมันจะซีลตะเข็บเห็นไหม นี่ฮะ ด้านบนนะครับ ด้านบนตรงฝาท้าย ตัวนี้ฝาท้ายเนาะ เปิดขึ้นไปตรงนี้ด้านบนก็จะ ซีลตะเข็บหมดเลยนะครับ ซีลหมดเลยนะ ก็ถือว่าโอเค แต่ว่า ในจุดที่ ไม่โดนฝนหนักเท่าไหร่เขาก็จะไม่ซีลนะครับ เช่นแบบนี้นะครับอันนี้ซีลอยู่นะฮะแต่ด้านล่างตรงนี้ก็ไม่ได้ซีลนะครับ ประมาณนี้นะ ตรงไหนส่วนไหนที่มันโดนฝน นะครับเขาจะซีลนะ ไม่ได้ซีลทุกจุดนะครับ ไม่ได้ซีลทุกจุดนะ แล้วก็ตัวซิปจะมีทั้งสองด้านนะครับ ด้านนอกด้านในรูดได้ ครับ ตัวซิปถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะ ถือว่าหนานะ ตัวมุ้งก็ไม่บางแล้วก็ไม่หนาจนเกินไปนะครับ ค่อนข้างทอถี่ด้วยนะฮะ ถือว่าโอเคมากๆครับผมกับราคาที่ผมจ่ายไปนะ ผมพอใจนะ ตัวนี้จริงๆมันต้องเข้ามุมโน้นนะครับผม แต่ว่า มันเป็น free size ครับนะ มันคงไม่ได้พอดีเป๊ะนะครับ มันเป็น free size ก็เข้าใจได้นะครับ มันเข้าใจได้ ผมก็เห็นพวก suv เขาก็ซื้อไปใช้นะ Trailblazer นะครับ Trailblazer Fortuner อะไรพวกนี้เขาก็ซื้อไปใช้นะแจ๊สก็มีนะครับคำถามต่อมานะครับ ไอเต็นท์ครอบฝาท้ายตัวนี้มัน รุ่นไหนใส่ได้บ้างนะครับ เท่าที่ผมเห็นนะ เท่าที่ผมเห็นก็จะเป็น suv MPV ppv สามารถใส่ได้หมดเลยนะครับ ฝาคุณไม่ใหญ่นะครับ ไม่ใหญ่จนเกินไปแบบว่าถ้าเป็นรถตู้อ่ะมันใส่ไม่ได้แน่นอนนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นฝาแบบพวก Fortuner ฝา Trailblazer ฝา BRV แบบผม ฝา Honda Jazz นะครับ ก็ สามารถใส่ได้นะครับ มันเป็น free size นะมันเป็น free size น่าจะเดี๋ยวผมน่าจะลองเป็นทริปหน้าเลย เดี๋ยวทริปหน้าลองเลย ว่ามันจะเป็นยังไง แต่เท่าที่ดูก็โอเคนะครับ โอเคมากๆด้วย ส่วนอื่นแล้วแต่คุณผู้ชมจะตัดสินใจแล้วแหละว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม แต่ว่าถ้าให้ผมเชียร์นะ ถ้าสมมุติว่า รถของคุณสามารถปรับนอนได้นะ ผมว่าตัวนี้น่าสนมากนะครับ ลองซื้อมาใช้ดูนะ เปิดฝาท้ายนอนเนี่ยลมมันไหลเวียนดีมากนะครับ ไม่ต่างอะไรเลยกับคุณนอนเต็นท์แน่นอนนะครับ เปิดฝาท้ายเนาะ แล้วก็เปิดกระจกลงนะครับ ทั้ง4บาน อย่าลืมซื้ออันนั้นด้วยนะ ไอตัวครอบกระจก มุ้งครอบกระจกรถยนต์นะครับ ซื้อมาอีก4บานนะ แล้วก็เปิดฝาท้ายนอนด้วย โอ้โห ผมว่านะ ลมเนี่ยแบบ ไม่ต้องห่วงเลยนะ ไม่อึดอัดแน่นอนอะสำหรับผม ผมมองแบบนี้นะ ส่วนวิธีเก็บนะครับคุณผู้ชมง่ายมากเลยครับ แค่เอาตะขอออกนะครับ แล้วก็รวบรวบยัดใส่ถุงจบครับผม ง่ายมาก นี่ เอาตะขอออกก่อนแล้วก็ลูดก่อน รูดซิปลงก่อนนะครับ รอบหน้ามันจะได้ไม่พลุงพลัง โอเค ได้แบบนี้รวบเลยครับผม เรียบร้อยครับง่ายมาก การก็ง่ายเก็บก็ง่ายสะดวกสบาย ถุงใส่ก็ใหญ่ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วรูดซิป เสร็จแล้วนะครับ ในการกางและกันในการเก็บฝาท้ายมุ้งรถยนต์ลองไปหาซื้อกันดูนะครับผมทิ้ง keyword ไว้ให้แล้วนะอย่างที่บอกนะครับ ซื้อเองใช้เองรีวิวเองไม่ได้ตังค์สักบาทจากสปอนเซอร์นะครับดังนั้นไม่มีความจำเป็นใดๆที่ผมจะต้องทิ้งลิงก์ในการซื้อสินค้าให้คุณผู้ชม นะครับแต่ผมจะทิ้ง keyword ให้ไป search เอานะครับใน Shopee คนขายประมาณ 3-4 เจ้านะครับโอเคนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ